ชาวมอญทั่วโลกร่วมฉลอง 68 ปีวันชาติมอญ ประธานพรรครัฐมอญใหม่ก็เรียกร้องค่ะ ให้รัฐบาลพม่าต้องมีความชัดเจนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2008 ก่อนจะมีการลงนามหยุดยิงทั่วประเทศ เพราะว่าถือว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญของทุกกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งก็จะเป็นผลดีกับรัฐบาลพม่า หากการแก้ไขรัฐธรรมนูญและข้อตกลงหยุดยิง จะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีนี้ ติดตามจากรายงานของคุณฐปณีเอียดศรีชัย
กองทัพพรรครัฐมอญใหม่เดินสวนสนามเข้าร่วมพิธีฉลองวันชาติมอญครบรอบ 68 ปีที่จัดขึ้นในหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่นอำเภอพญาตองซูจังหวัดมอละแม่งสหภาพเมียนมาตรงข้ามอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีท่ามกลางชาวมอญและชาวไทยเชื้อสายมอญที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก วันครบรอบ 68 ปีวันชาติมอญในปีนี้ผู้นำพรรครัฐมอญใหม่ยืนยันกับชาวมอญว่าการต่อสู้ของชาวมอญนั้นยังคงดำเนินต่อไปจนกว่าที่จะเห็นสันติภาพเกิดขึ้นในพม่าโดยเฉพาะการเจรจาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่าที่จะมีขึ้นทั่วประเทศในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้พรรครัฐมอญใหม่มีการร่วมมือกับทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในนาม UNFC ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเป็นทางออกในการที่จะหาแนวทางให้เกิดสันติภาพและประชาธิปไตยที่แท้จริงในพม่าค่ะ
จ้าปตอนเลยเดินห้องซาวตอย
พลโททอมอนประธานพรรครัฐมอญใหม่กล่าวขอบคุณชาวมอญที่ยังรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนับตั้งแต่ปี 1948 ชาวมอญเริ่มต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิเหนือดินแดนของมอญกองทัพพรรครัฐมอญใหม่ยังไม่สามารถวางอาวุธได้แม้จะมีการลงนามเจรจาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่ามาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกในปี 1995 แต่ไม่เป็นผลสำเร็จและครั้งที่2ในปี 2012 ผ่านมา 3 ปียังไม่มีความคืบหน้าทำให้กองกำลังชาติพันธุ์ในพม่า 11 กลุ่มรวมตัวกันในนามสภาสหพันธรัฐแห่งชาติ The United Nationality Federal Council หรือ UNFC ติดตามการสร้างสันติภาพในพม่าที่มีข้อเสนอตรงกันให้รัฐบาลพม่าแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2008 ให้เกิดความเท่าเทียมความเสมอภาคกับทุกกลุ่มชาติพันธุ์ และขอให้มีการถอนกำลังทหารแต่ทั้งสองเรื่องยังไม่เห็นผลในทางปฏิบัติ ประธานพรรครัฐมอญใหม่เชื่อว่าหากยังไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญการตกลงหยุดยิงคงจะเกิดขึ้นได้ยากโดยเฉพาะกรณีที่รัฐบาลพม่าจะนัดลงนามหยุดยิงทั่วประเทศในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้พรรครัฐมอญใหม่และ UNFC ยังไม่ได้รับเชิญและพรรครัฐมอญใหม่คงไม่ลงนามด้วยหากยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งหากรัฐบาลพม่าต้องการให้เกิดสันติภาพที่แท้จริงจะต้องผลักดันเรื่องนี้ให้สำเร็จก่อนการเลือกตั้งและก่อนเปิดประชาคมอาเซียนในปีนี้
บูดดอบูโมลไปรุยมาได้ปูชอบปูอยู่กันเลยโน่
ประธานพรรครัฐมอญใหม่ยอมรับว่าสันติภาพในพม่าจะเกิดขึ้นได้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ต้องร่วมมือกันในส่วนรัฐมอญพรรครัฐมอญใหม่ที่ยังมีกำลังทหารได้ร่วมมือกับพรรคการเมืองทั้งสองพรรคซึ่งวันนี้มีการอ่านสารจาก UNFC ย้ำถึงความร่วมมือของกลุ่มชาติพันธุ์และสารจากนางองซานซูจีที่เห็นว่าชนชาติมอญจะต้องได้รับการฟื้นฟูประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและการศึกษาและกลุ่มการเมืองจะต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างประชาธิปไตยสำหรับชาวมอญนั้นมีประชากรกว่า 7 ล้านคน ประธานพรรครัฐมอญใหม่ยังเป็นห่วงถึงการเกิดขึ้นของโครงการขนาดใหญ่ที่ควรจะเริ่มต้นหลังมีการหยุดยิงเพื่อเป็นหลักประกันในการดูแลทรัพยากรเฉพาะที่จังหวัดมอละแม่งชาวเมืองเยกำลังมีการประท้วงคัดค้านการสร้างเหมืองถ่านหิน สำหรับชาวมอญในหมู่บ้านบ่อญี่ปุ่นอำเภอพญาตองซูสามารถไปมาหาสู่กับชาวไทยเชื้อสายมอญที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีแต่ความเป็นอยู่ยังแตกต่างกันมาก งานฉลอง 68 ปีวันชาติมอญปีนี้แม้การหยุดยิงจะยังไม่เป็นผลแต่เต็มไปด้วยความหวังที่จะเห็นสันติภาพเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ พรรครัฐมอญใหม่เป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ชาวมอญที่มีการลงนามเจรจาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่าแต่ยังไม่วางอาวุธผู้นำพรรครัฐมอญใหม่ยืนยันว่ารัฐบาลพม่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2008 ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในปีนี้การหยุดยิงและกระบวนการประชาธิปไตยจึงจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในพม่าทัปนีเอียดศรีชัยข่าว3มิติรายงานจากเมืองพญาตองซูจังหวัดเมาะละแหม่งรัฐมอญสหภาพเมียนมา